สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมเอาละครับ เลขที่ออกนะครับ ประจำงวดวันที่ นี่นะครับผมสิบหกมีนานะครับหกแปดนะครับ เจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสาม สามสองนะครับ เอาละครับก็มาดูนะครับผม ก็อันดับแรกก็สามตัวมาหนึ่งตัวสิบหน่วยบนล่างนะครับ นี่นะครับ เข้าที่สองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเข้าที่สามสองนะครับถือว่าผ่านนะครับก็ เดินดีใช้ได้เลยนะครับ เอาละครับมาพบกับ แนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ เอาละครับแนวทางผมนะครับผมสามตัวมาหนึ่งตัวสิบหน่วยบนล่างนะครับ ก็มีสาม ห้า แล้วเก้านะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับผมสิบหน่วยบนล่างนะครับ ฝากให้ท่านพิจารณานะครับผม เอาละครับ ก็พบ แนวทางงวดต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ แม่เบี้ยนะครับ นี่ครับแม่แม่เบี้ยงวดนี้เข้าสามนะครับนี่นะครับ ก็เข้าที่นี่ครับ เข้าพ่อขุนด่านพ่อขุนด่านนะครับนี่นะครับ สามสองนะครับกลับมาเข้าแล้วนะครับผม หลังจากพลาดไปหลายงวดสองงวดนะครับนี่นะครับ ก็ เขาเรียกวิ่งกับที่นี่นะครับ เอาละครับก็กลับพบ ในทางต่อไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับแม่เบี้ยนะครับผมให้วิ่งเลขวิ่งนะครับห้ากับสามนะครับ ท่านพ่อขุนด่านนะครับมีสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะครับ เฉพาะยี่กระโฮงนะครับ ให้ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ ยายนาคโชนะครับให้เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าหกนะครับ เลขเทวดานะครับ ให้แปดสอง เก้าสอง ศูนย์สองและหกสองนะครับ สมบัติกุมารนะครับ ให้สี่ห้า สี่เก้า สี่ศูนย์และสี่สองนะครับ นะครับนี่นะครับต่อเผือกนะครับ ให้แปดให้ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดและศูนย์หกนะครับเด่นศูนย์นะครับเอาละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากให้ท่านพิจารณาดูด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็ผมทำแนวทางคิดหาดูนะครับก็ เม็ดเดียวผมหกเก้านะครับ สามตัวก็ หนึ่งหกเก้า สองหกเก้า สามหกเก้านะครับ มาไม่มาไม่ทราบนะครับก็ลองทำดูนะครับงวดนี้ก็กะว่าจะเอานี่แหละครับหกเก้านะครับผมก็สามตัวก็หนึ่งหกเก้า สองหกเก้า สามหกเก้านะครับ ฝากไว้ทุกท่านพิจารณานะครับ ถ้าเห็นได้ชอบเห็นได้ใช่ก็ก็จัดไปนะครับผม ถ้าไม่ชอบรู้สึกเฉยๆก็ผ่านไปนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับนะมีโชคโมมวยชัยพุทธมีเงินตราทามีชัยชนะยะไม่มีเสียเอหิเงินตรามามามานะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับแล้วก็หลังวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็กลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ